มื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งตาสินยายแดงตากข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ตาสินเลยเอามาตาก เพิ่งแก่มาบ่ได้หลายสอบเนาะ ตากแดดก็เป็นตาแห้งดีอยู่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ลมแดด ตาเพิ่นก็ใช้มือเนาะ บ่หาเฮ็ดไม้ตา เอาไม้มาตีเป็นอันนั้นก็กวด โตปีกายนี่เอาอันถิ่มบ่ คือจั่งเฮ็ดอยู่ เก็บตั๊กแตนพร้อมพี่น้อง <laughs> มีตั๊กแตนนำใส่กวดใส่กวด เก็บตั๊กแตนมาคั่ว เบิ่งตาเพิ่นไปหากวดมาใส่ตั๊กแตน ลมวีวีอยู่มื้อนี้เป็นตาอัน ข้าวแห้งไวอยู่พี่น้อง มื้อวานนี่ผัดครึ้ม ยายแดงมาถ่ายมื้อวานนี่ครึ้ม คือจั่งฝนสิมานี่เนาะพี่น้อง มื้อนี้แดดกะจ้าออกมา เทิงแดดเทิงลม ข้าวก็คือสิแห้งไวอยู่ คือบ่ใส่ขวดน้ำตา แต่ว่าปีกายนี่ตั๊กแตนหลายพี่น้อง ยายแดงเก็บได้เป็นกวด นี่มันเป็นข้าวหยังตา ข้าวเจ้าบ่ ข้าวเหนียว สมัยใหม่เนาะพี่น้อง ทุกมื้อนี้ผู้ใดก็เฮ็ดแบบเดียวกันเบิด บ่ได้จ้างคนเกี่ยวหน่อย จะจ้างคนเกี่ยว ใช้แต่รถ เฮ็ดนาสมัยใหม่ รวดเร็วทันใจ สมัยพ่อและแม่เฮาเกี่ยวเอา กินข้าวก็ง่ายพี่น้อง คุมื้อนี้โอ้ย เอารถเกี่ยว กินข้าวยากพร้อม ต้องหาแนวมาห่อน ต้องซื้อเขิงมาห่อน บ่จักหญ้าก็หลายเนาะพี่น้อง ข้าวหว่าน ผู้ใดดูเก็บดูเฮ็ดก็ได้กินข้าวแซ่บ ผู้ใดขี้คร้านก็มีแต่หมากหญ้าพี่น้อง เฮ็ดนาสมัยใหม่ หมากหญ้าหลาย เกี่ยว ดำก็บ่ได้ดำ หว่านเอาเนาะ ง่าย ตาเฮ็ดคนเดียวเพิ่น ยายแดงมานาอยู่ บ่ได้เฮ็ดนะพี่น้อง คาหลาน มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน เพิ่นใช้มือพี่น้อง ตาสินลาวบ่ถนัดกับไม้ ลาวมักเอาใช้มือ คน เวลาคนเวลาหยังมันจะให้มันแห้งเนาะ ถ้าเราตากหนาแล้วก็นานแห้ง คลิปนี้กะตาสินยายแดงชาแนลเนาะพี่น้อง ก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ตาสินยายแดงชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ ฝากนำพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคน สวัสดีค่ะ